ทำไมพี่เบิร์ตถึงเลือกสิ่งนี้
พี่ต้องเลือก และพี่ต้องลอง และพี่จะพูดได้ว่ามันดียังไง
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่อันนี้ลองค่อยแล้วสองอาทิตย์สามอาทิตย์หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนปีหนึ่ง
เออ
มันดีจริงๆ
ถามว่าพอใจกับผลลัพธ์ของชี่ยังไง เอาเรียกว่าเล่าประสบการณ์จริงดีกว่านะครับ คือผมเป็นคนทำงานหนักมาก ด้วยอายุที่มากขึ้น ด้วยการทำงานที่มันหนัก แต่พอเราได้มีโอกาสทานชี่เรารู้สึกว่าเฮ้ย คือมันทำให้มันเติมเต็มในส่วนที่เราขาดไป มันปรับสมดุลให้เราจากที่เราเหนื่อยๆเพลียๆเนี่ย มันปรับให้เรา balance ให้พลังงานเรา ที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเข้าไป ไม่ใช่ไม่ใช่สารกระตุ้นที่ทานเข้าไปแล้วก็มีพลังอะไรเงี้ย
ขอเลือกชี่นะครับผมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ผลิตมาจากสมุนไพรหายาก สาม ชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถั่งเช่าสายพันธุ์ทิเบตโสมเกาหลี หรือว่าเห็ดหลินจือนะครับผมเป็น สาม เม็ดใน หนึ่ง ซองบอกเลยว่าสะดวกมากๆ และสำหรับตัวผมเองเนี่ยบอกเลยว่าชี่สำหรับผมนะ ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นแค่อาหารเสริม ผมมองว่าการที่เราเลือกชี่เป็นของขวัญให้ใครสักคนหรือแม้กระทั่งตัวเองเนี่ยมันเหมือนกับเป็นทั้งการบอกรัก เป็นทั้งการแบบเป็นตัวแทนของความห่วงใยกันนะครับผมและใครที่ ยังไม่ได้ดูแลตัวเองวันนี้ก็อย่าลืมให้ชี่ดูแลคุณด้วยนะครับ